สวัสดีครับ วันนี้มากิน เงินกินได้ของพี่ขันติกันนะครับผมนี่ มากินนะครับผมเงินกินได้นะครับผม นี่ผมจะใส่สตรอเบอรี่แล้วก็มีนี่ ใส่สตรอเบอรี่ นี่ เงินกินได้ของพี่ขันตินะ อืม นี่ทุกคน อร่อยอยู่นะ กินกับไอเนี้ย ไอที่เขาให้มาเนี่ย มีตัวดูดด้วยแล้วก็สตรอมีมีสามรสชาตินะครับผม มีสตรอเบอรี่แอปเปิลแล้วก็ส้มนะครับผม อืม อืม อร่อย จุ่มไปเลยครับผม อืม